คุณคือผู้ชนะ คุณคือผู้ที่ถึงจุดหมายคนแรก คุณจึงเกิดมาเป็นนักต่อสู้ผู้ชนะ จงอย่าปล่อยให้ชัยชนะจบลงแค่ตอนที่คุณเกิดมา จงต่อยอดชัยชนะของคุณในทุกการกระทำของวันนี้ด้วย คำว่ายุทธศาสตร์คือศาสตร์ของการต่อสู้ และสงครามที่ใหญ่ที่สุดในโลกมิใช่สงครามโลกครั้งไหนทั้งนั้น แต่มันคือสงครามชีวิต เหตุเพราะว่าสงครามโลกยังมีวันยุติ แต่สงครามชีวิตยังดำเนินไป จนกว่าชีวิตคุณจะหาไม่ ในเมื่อสงครามชีวิตยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ที่ชนะตนเองได้ จึงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า โยสหัสสัง สหัสเสนะ สังคาเม มานุเส ชิเน เอกันจะ เชยมัตตานัง สเว สังคามชุตโม ผู้ใดพึงชนะมนุษย์พันหนึ่งคูณด้วยพันหนึ่ง หรือก็คือหนึ่งล้านในสงคราม ผู้นั้นหาชื่อว่าเป็นยอดแห่งชนผู้ชนะในสงครามไม่ ส่วนผู้ใดชนะตนคนเดียวได้ ผู้ใดชนะตนคนเดียวได้ ผู้นั้นแลเป็นยอดแห่งผู้ชนะในสงคราม อัตตาหเว ชิตังเสยโย ชนะตนนั่นแหละดี ชนะอื่นหมื่นแสนสำคัญหรือ ชนะตนนั้นคือเลิศประเสริฐผล ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นกัปตันตน ใฝ่ฝึกฝน ชนะตน ยอดคนเอ่ย